พี่ย้งฟัง
ไม่ฟังค่ะ ยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไอ้ที่จริงพี่ควรจะเข้าใจเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วด้วยแต่ก็ยังหวังอยู่ได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแพรจะมองเห็นอะไรในตัวพี่บ้าง
ทีแรกอะแพรก็ว่าจะค่อยๆพูดให้พี่เข้าใจแต่แพรก็ลืมไปว่าพี่ซื่อบื้อ มาหาถึงที่ขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอว่าแพรรู้สึกยังไงอะแพรเหนื่อยที่จะพูดด้วยแล้วนะ ไว้พี่นึกออกเมื่อไหร่ค่อยตามแพรไปก็แล้วกัน พี่ย้งไม่ต้องมาขวางหลบไป
ไม่หลบ ยังไงพี่ก็ไม่หลบ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
แพรบอกแล้วไงแพรไม่อยากคุยกับคนซื่อบื้อ
ใครซื่อบื้อ พี่เปล่านะ
ไม่ซื่อบื้อแล้วทำไมไม่เข้าใจ
เข้าใจเรื่อง
เนี่ย เบื่อแล้วนะ ตอนแรกว่าจะเล่นตัวแบบนางเอกในละครซะหน่อยเสียเรื่องหมดหลบไป พี่ย้งทำอะไรเนี่ยปล่อยนะ
เขินเหรอ
อย่าทำแบบนี้นะปล่อย
ไม่ปล่อยพี่จะกอดแฟน จะกอดแน่นๆด้วย
เดี๋ยว แพรยังไม่ได้ตอบตกลงเลยนะ แพรไปเป็นแฟนพี่ตอนไหน
ตอนนี้นี่แหละค่ะ พี่มัดมือชกซะเลย ตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอก แต่พอไปคิดๆดูแล้ว ถ้าคนเขาไม่มีใจเขาจะมาหาทำไม งั้นก็แสดงว่า เขาต้องชอบเรา ใช่ไหมคะ
ก็ตามนั้นนะ
ก็ตามนั้น ไม่เข้าใจอ่ะ พูดชัดๆอีกทีได้ไหมคะ
ชอบก็ได้
ไอ้ชอบก็ได้นี่มันชอบใครอ่ะ ช่วยพูดอีกทีได้ไหม รอมานานแล้วนะ
ก็ได้ค่ะ ตอนแรกที่แพรมาหาพี่อะ แพรจะมาบอกว่า แพรยกเลิกงานแต่งงานกับพี่พลแล้วนะ แพรไม่ได้รักพี่พล คนที่แพรรักก็คือ คุณศักดิ์ณรงค์พี่ย้งโอเคไหม
โอเคค่ะ โอเคมากด้วย